สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ 6 เมษายน 2566 ครับมีรายงานข่าวว่าเทอรี่กัวผู้ก่อตั้งบริษัทฟ็อกคอนซัพพลายรายใหญ่ของ Apple ได้บอกว่าตัวเองนั้นต้องการลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของไต้หวันเทอรี่กัวตั้งเป้าว่าจะได้รับเสนอชื่อชิงตำแหน่งโดยพรรคก๊กมินตั๋งที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนนะครับ เทอรี่กัวนั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในโรงแรมข้างสนามบินนานาชาติไต้หวันว่าตัวเขาต้องกล้าที่จะบอกลูกหลานว่าการเลือกพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือว่า DPP ก็คือพรรคการเมืองของไช่อิงเหวินผู้นำปัจจุบันของไต้หวันนั้นเนี่ยครับเป็นเรื่องที่อันตรายที่ไปเชิดชูความเป็นเอกราชของไต้หวันแล้วก็สร้างความเกลียดชังต่อต้านจีนแผ่นดินใหญ่แต่ถ้าว่าทางเดียวที่จะหลีกเลี่ยงสงครามกับจีนคือการลดความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลสหรัฐและรัฐบาลจีนแล้วก็ทำให้พรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือว่า DPP นั้นเนี่ยครับพ้นไปจากตำแหน่งผู้นำรัฐบาลไต้หวันซึ่งขณะที่เทอริกัวให้สัมภาษณ์นั้นเนี่ยครับก็ตรงกับช่วงเวลาที่ไช่อิงเหวินประธานาธิบดีของไต้หวันนั้นเดินทางไปที่ลาตินอเมริกาและก็เตรียมที่จะพบกับทางด้านเควินแมคคาร์ธีประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐด้วยนะครับ ในปี 2562 นั้นเนี่ยเทอริกัวเคยออกจากตำแหน่งประธานบริหารฟ็อกคอนเพื่อเสนอตัวชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของไต้หวันแต่ล้มเหลวเพราะไม่ได้ถูกเสนอชื่อโดยพรรคก๊กมินตั๋ง แต่ว่าเทอริกัวนั้นเนี่ยครับหากเขาได้เสนอชื่อเขาอาจจะมีท่าทีที่เป็นมิตรกับจีนมากกว่ารัฐบาลของไช่อิงเหวิน ส่วนพรรค DPP นั้นก็จะเลือกทางด้านวิลเลียมไหลหัวหน้าพรรคและรองประธานาธิบดีไต้หวันเป็นผู้สมัครลงเลือกตั้งประธานาธิบดีไต้หวันในปีหน้าทั้งนี้ฟ็อกคอนเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างของบริษัทผลิต iPhone หลายรุ่นให้กับทางด้าน Apple และเป็นหนึ่งในบริษัทไต้หวันแรกๆที่ลงทุนตั้งโรงงานในจีนแผ่นดินใหญ่เพราะค่าแรงในจีนนั้นต่ำกว่าในไต้หวันนั่นเองนะครับความเคลื่อนไหวนี้ถูกจับตามองอย่างยิ่งนะครับเพราะมองว่าเทอริกัวนั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัฐบาลจีนนอกจากนั้นเทอริกัวยังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนักการเมืองในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะเนี่ยครับในส่วนของพรรครีพับลิกันก็จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเทอริกัวพอสมควรก็ต้องรอดูนะครับว่าพรรคก๊กมินตั๋งหรือว่า KMT นั้นเนี่ยจะเสนอชื่อเทอริกัวนั้นลงชิงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีของไต้หวันหรือไม่และก็ถ้าเสนอชื่อเทอริกัวนั้นโอกาสที่เขาจะได้เป็นผู้นำไต้หวันนั้นก็มีสูงเช่นเดียวกันและจะทำให้ไต้หวันกับจีนแผ่นดินใหญ่นั้นเนี่ยกลับมาปรองดองกันอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internewsเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ